ตัวผีเสื้อกลางคืนเนี่ยนะครับจะมาวางไข่ในแปลงผักสวนผลไม้ รวมไปถึงในนาข้าวด้วย หลังจากที่วางไข่แล้วเขาก็จะฟักออกเป็นตัว ซึ่งการทำกับดักเนี่ยจะเป็นการลดปริมาณของพวกหนอนต่างๆ ลงให้ได้มากที่สุด ซึ่งในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำกับดักผีเสื้อกลางคืนแบบง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับเราจะเจาะขวดให้เป็นรูเจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยม เจาะสองด้าน เจาะตรงข้ามกัน หลังจากที่เราเตรียมกับดักเสร็จนะครับ เราจะมาเตรียมส่วนที่เป็นอาหารล่อก็คือกากน้ำตาล ตัวนี้ให้เราเติมน้ำลงไปก่อน กากน้ำตาลเนี่ยสองส่วน เติมน้ำหนึ่งส่วนเขย่าให้น้ำกับกากน้ำตาลเนี่ยเข้ากันก่อนเติมใส่กับดัก ถ้าเป็นขวดครึ่งลิตรเนี่ยเราจะใส่ประมาณ ยี่สิบซีซี ตัวอย่างการใช้งานนะครับกับดักผีเสื้อกลางคืน ตัวนี้เราก็จะห้อยไว้เลย เพื่อที่จะลดปริมาณของผีเสื้อกลางคืนลงด้วย ทิศทางที่เราควรจะวางหรือปักไว้นะครับก็คือจะเป็นทิศทางที่อยู่เหนือลมเขาจะได้กลิ่นแล้วเขาก็จะมาตอมแล้วเขาก็จะตกลงไปตายในที่สุดกับดักเนี่ยเราควรจะวางไว้ไร่หนึ่งเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ขวดช่วยในเรื่องของการลดปริมาณของพวกหนอนต่างๆ ได้เป็นอย่างดี